ทักทายสบายดี FC แฟนคลับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคที่เคารพรักสู่คู่สุคนค่ะพี่น้อง คลิปนี้แอดมินจะให้ไปดูรางวัลผลการประกวด Best Costume นะคะพี่น้อง เข้ารอบ 5 ทีมแต่ว่า 1 2 3 นั้นคือใคร แล้วก็รางวัลพิเศษ 2 รางวัลจากแม่หน่องเป็นใคร ค่ำคืนนี้สนุกสนานม่วนจอยค่ะพี่น้อง เสร็จสิ้นไปหนึ่งกิจกรรมแล้ว ไปชมภาพบรรยากาศเลยค่ะพี่น้องค่ะ อันดับแรกขอเป็นรางวัลพิเศษ รางวัลละ 2,000 บาทจากแม่หน่องรวม 2 ทีมไปชมกันค่ะ ทีมไหนจะได้รับรางวัลชมจากคลิปนี้เลยค่ะ
วัลที่จะมอบให้กับผู้เข้าประกวด Best Costume ของเราในค่ำคืนนี้ 2 รางวัลแรกก่อนนะคะ เป็นรางวัลพิเศษจากแม่หน่องนั่นเองนะคะสำหรับคนที่ประกวดเดี่ยวเราจะให้เดี่ยวเนาะสำหรับคนที่ประกวดเป็นทีมก็รับเป็นทีมเลยนะคะสำหรับรางวัลพิเศษจากแม่หน่องขอนแก่นนะคะ รางวัลแรก เฮ้ รางวัลแรกได้แก่ พักสักครู่เดียวค่ะ พักโฆษณาแม้ก็ต้องมีโฆษณาตัวรายการดังปะนี่ เอาติ
เลิศเลิศเลิศ
นี่คือโฉมหน้าของผู้เข้าประกวดนะคะ มีทั้งแบบเดี่ยวและแบบทีมนะคะ กับ Best Costume กับงาน Happy New Year นะคะโตเกียวมิวสิคของเราในปีนี้นะคะก้าวสู่ 2569 ในค่ำคืนนี้นั่นเองนะคะ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันที่เราเฉลิมฉลองกันล่วงหน้านะคะ ก่อนที่จะปีใหม่จีนนั่นเองนะคะ และสำหรับวันปีใหม่วันเขาดาวเราก็จะลุยงานกันยาวๆไปเลยนะคะ 2 รางวัลค่ะ ตอนนี้กรรมการกำลังรวบรวมคะแนนนะคะ เสียงจากทางบ้านอยากอัดฉีดใครเป็นพิเศษส่งมาได้นะคะ
รางวัลละ 2,000 บาทจากแม่หน่องนะ2รางวัล
ในโอกาสนี้นะคะ เรียนเชิญแม่หน่องนะคะ เป็นผู้มอบรางวัลหน้าเวทีเรียนเชิญค่ะ หลบค่ะดิฉันจะเดิน และ สำหรับ เรียนเชิญแม่หน่องนะคะ เป็นผู้มอบรางวัลนะคะ สำหรับรางวัล แรกนะคะ รางวัลพิเศษนะคะ เงินรางวัลจากแม่หน่องมูลค่ารางวัลละ 2,000 บาท ได้แก่ รางวัลและเป็นทีมนะคะ เป็นทีม ได้แก่ทีม ทีม ห้าสาวสังฆทานค่ะ รับไปเลยนะคะ รางวัลพิเศษจากแม่หน่องค่ะ อุ๊ย เดินมารับเงินเดินเร็วเชียวนะคะ อีสังฆทานนะคะ งงมาก รางวัลพิเศษจากแม่หน่องไปรางวัลแรกนะคะ ขอเสียงปรบมือค่ะ และสำหรับรางวัลพิเศษอีกหนึ่งรางวัลจากแม่หน่องนะคะ มูลค่า 2,000 บาท หลังจากนี้นะคะ เรามอบรางวัลเสร็จเราจะประกาศ 5 คนสุดท้าย หรือ 5 ทีมสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบ Best Costume นะคะสำหรับรางวัลพิเศษอีกหนึ่งรางวัลจากแม่หน่องมูลค่า 2,000 บาทได้แก่ ทีม
ทีม
ซีแกรมและแอนนี่ค่ะ มาคู่ไหมคะอาทีนี้มารับเงินมึงมาเดี่ยวได้นะคะ
เร็วมาก
เดินเร็วด้วยนะคะ ตอนรับเงิน
2,000 บาท จะหาง่ายกว่า
โอ้
5 คนนิดนึง
ใช่นะคะ สรุปแล้วใช่ไหมว่ามาเป็นคู่ใช่ไหม โอเค รับรางวัลจากแม่หน่องค่ะ 2,000 บาทนะคะ
แล้วก็2รางวัลได้แก่ทีมสังฆทานและก็น้องแอนนี่กับน้องซีแกรม ต่อไปจะเป็น Best Costume รางวัลที่1 2 3 จะเป็นทีมไหนหรือใครบ้างนะคะพี่น้องจะเป็นทีมหรือเป็นเดียวไปชมจากคลิปนี้ค่ะ
เลิศอันดับที่2นั่นก็คือที่3งงไหมคะวันที่ดิฉันจะประกาศต่อไปนี้นะคะ จะเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2นั่นก็คือที่3งงไหมคะเดี๋ยวนะคะ คุณเมย่าค่ะ ในการนี้เรียนเชิญคณะกรรมการนะคะมอบรางวัลมอบเลยไหมคะซองรางวัลนะคะ ไม่ต้องตื่นเต้นค่ะลูกคนเห็นหนูตื่นเต้นกว่านี้อีกนะคะ และสำหรับรางมาเป็นทีมค่ะ ได้แก่ทีมห้าสาวสังฆทานค่ะ รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1ไปนะคะ เป็นบ้านพร้อมหนี้สินนะคะ ให้ไปผ่อนเอง ขอบคุณมาก เราอาจจะให้ธีมผิดไปนะคะ บอกให้แต่งตลกนะคะ แต่งเป็นผีบ้าหมดเลยนะคะ
ข้างล่างบักบด
เอาละค่ะ และรางวัลชนะเลิศ Best Costume งานฉลองปีใหม่ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกประจำปี 2568 เข้าสู่ 2569 ได้แก่ คุณโบ๊ทค่ะ นั่งยองๆดังเปรี้ยค่ะ รับรางวัลชนะเลิศ Best Costume ค่ะ เออ อุ้ยแต่ละวันไหนพังเฮ็ดไงบัดนี้มีมึงบัดนี้ เอาเลย เอาแล้วนะคะ เหมือนทุกอิริยาบถนะคะ นอกจากแต่งเหมือนเขมรแล้วยังแต่งเหมือนพระสังกัจจายน์ด้วยนะคะ ในคราวเดียวกันนะคะ ขอเสียงปรบมือค่ะกับ Best
ขอแสดงความยินดีกับผู้จัดการโบ๊ทนะคะพี่น้องได้รางวัล The Best Costume นะคะพี่น้อง รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 เป็นทีม 5 สาวสังฆทาน และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ก็คือลำดับที่ 3 ก็คือ น้องเมย่ากุมารทองค่ะพี่น้องนั่นคือความสนุกม่วนจอยของค่ำคืนนี้ ในการมอบรางวัล 5 รางวัลนะคะพี่น้องสำหรับ Best Costume ของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกแอดก็เลยนำเรียนค่ะพี่น้อง พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้แอดลาไปก่อนโชคดีมีความสุขทุกๆท่าน สวัสดีค่ะ